สนับสนุนโดยโปรใหม่ Happy Super Save สนุกไม่อั้นทั้งเน็ตโทร Wi-Fi เดือนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจาก Happy เย้กลับมาสู่กันต่อนะฮะกับโกไกครับ และช่วงนี้นะครับกับนิสิตเมาส์ครับสนับสนุนโดยโปรใหม่ Happy Super Save สนุกกว่าแบบไม่อั้นทั้งเน็ตโทร Wi-Fi เพียงเดือนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจาก Happy ใหม่บน ดี แท็ก ไดเน็ตครับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่ตอบมาโดนใจทามมากที่สุดนะครับก็รับไปเลยครับ เป็นเสื้อสวยๆนะฮะจาก Happy เอาไปใส่กันให้ Happy เลยนะครับและประเด็นคำถามในวันนี้นะฮะขอเอาใจสำหรับคนไหนที่ชอบเล่นเน็ตกันหน่อยดีกว่าครับเพราะว่าเราจะถามว่าเวลาคุณเล่นเน็ตเนี่ยคุณดูอะไรแล้วสุขใจสุดๆครับถ้าเป็นตัวไทม์แล้วนะฮะไทม์จะชอบทานอาหารไปด้วยแล้วก็ดูอินเทอร์เน็ตไปด้วย เราจะชอบดูอาหารที่มันเราไม่สามารถเอื้อมถึงครับ มันจะทำให้เราได้รับอรรถรสในรสชาติที่พิเศษมากๆเลย ว่าแต่เพื่อนๆนะฮะเขามีความคิดเห็นยังไง เราไปชมกันเลยดีกว่าครับกับช่วงนิสิตเมาส์ครับ ช่วงนิสิตเมาส์
ค่ะก็การเล่นเน็ตดูอะไรสุขใจสุดๆนะคะ ก็เข้า Facebook ค่ะ เข้าไปอัปเดตข่าวสารต่างๆของเพื่อนนะคะ ดูว่าเพื่อนมาพูดคุยอะไรกับเราบ้าง มาโพสต์มาโพสต์รูปภาพแชร์อะไรให้เราดูสิ่งแปลกๆ ที่เราไม่เคยเห็นนะคะ เพราะว่า Facebook มักจะมีสิ่งแปลกๆมากมาย อย่างเช่น สิ่งมหัศจรรย์ของโลก หรือว่าสิ่งที่เราไม่เคยรับรู้มาก่อนนะคะ หนูเลยคิดว่าการดู Facebook นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่หนูสุขใจสุดๆแล้ว เพราะว่าได้พูดคุยกับเพื่อนและได้พบสิ่งต่างๆ มากมายค่ะ
ครับผมชอบฟังเพลงครับเพราะว่า มันเพลินดีครับ เวลาแบบว่างๆแบบนี้ฮะ ใช้เน็ตได้คุ้มดีฮะ
เล่นเน็ตดูอะไรแล้วสุขใจสุดๆเหรอครับสำหรับผมก็น่าจะเป็นรายการวาไรตี้ครับรายการวาไรตี้มันก็มีหลากหลายอะครับไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยพี่ก็ ดูแล้วมีความสุขถือว่าใช้เน็ตได้คุ้มค่าครับ
ค่ะเล่นเน็ตดูอะไรสุขใจสุดๆ ก็คงจะเป็นอาจจะเข้า Facebook ไป ดู คลิปใน YouLike ค่ะ เพราะว่าดูทำอะไรเครียดๆมาก็เข้าไปดูใน YouLike ก็เจออะไรฮาๆแปลกๆ เต็มไปหมดเลย ก็แก้เครียดได้ค่ะ แล้วก็เฮฮามีเรื่องไปคุยกับเพื่อนด้วย
เล่นเน็ตดูอะไรสุขใจสุดๆเหรอคะ ก็คงจะเป็นการดูหนังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ฝรั่ง ซีรีส์เกาหลี ญี่ปุ่น จีน ภาพยนตร์อะไรก็แล้วแต่ค่ะ จะเป็นซาวแท็กหรือว่าพากย์ไทยก็เป็นคนชอบดูหนังนะคะ เพราะว่าชีวิตนี้รู้สึกว่าขาดหนังไม่ได้ค่ะ เปิดเน็ตปุ๊บต้องดูหนังเลยค่ะ มันเป็นอะไรที่ happy ที่สุดเลยค่ะ
เล่นเน็ตแล้วดูอะไรที่สุขใจที่สุดก็ผมก็ชอบฟังเพลงเป็นซะส่วนใหญ่ครับเพราะว่าเวลาเราเครียดอะไรกันมาจากงานหรือจากที่ต่างๆ ที่เราไปเจอมาเนี่ยเวลาฟังเพลงก็ทำให้รู้สึกสบายใจมากขึ้นนะครับ ก็เป็นอะไรที่ผมว่าทุกคนก็คงฟังกันนะครับเวลาที่มีมีปัญหาก็จะมานั่งฟังเพลงให้สบายใจมากขึ้นนะครับผม
เล่นเน็ตดูอะไรสุขใจสุดๆเหรอคะ ก็คือ YouTube ค่ะ เพราะว่าเวลาเรา อยากจะฟังเพลง อยากจะดูหนัง หรือว่าเวลาเราเครียดอย่างเงี้ยเราก็จะเปิดดูคลิปตลก หรือว่าอยากฟังเพลงเศร้า เพลงสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เราสุขใจสุดๆเลยค่ะ
เล่นเน็ตแล้วดูอะไรสุขใจสุดผมจะดูเป็นพวกงานศิลปะครับพวกงานเกี่ยวกับโครงสร้างสถาปัตย์อะไรอย่างเงี้ยผมเรียนสถาปัตย์มาด้วยก็เลยดูพวกโครงสร้างแบบมันได้เป็น inspiration แบบใหม่ๆอะครับ เป็นเกี่ยวกับงานของเราครับ
อ่าเล่นเน็ตดูอะไรสุขใจสุดๆอะครับสำหรับผมก็คงจะเป็น Socialcam อะครับเพราะว่าแบบได้ดูผู้หญิงสวยๆมานั่งพูดมานั่งรีวิวมานั่งมานั่งทำท่าแอ๊บแบ๊วอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยแหละครับทำให้ผมสุขใจสุดๆ
ดูพวกตามเว็บเกมอะครับวิดีโอสวยๆสนุกสนุกอะครับว่าทำให้เราอยากเล่น
เออเล่นเน็ตดูอะไรสุขใจสุดๆเหรอคะ เล่นเน็ตดู Instagram ค่ะ เพราะว่าเออไป follow แบบว่าพวกดาราเสื้อผ้าแฟชั่นอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบว่าดูแล้วอินสุดชอบสุดๆเลยค่ะ
และนี่นะครับเป็นโฉมหน้าผู้โชคดีครับที่ตอบคำถามมาโดนใจทำมากที่สุดนะฮะเป็นหนุ่มหล่อสาวสวยทั้งสามคนนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะได้รับเสื้อจากแฮปปี้ไปเลย นี่สุดยอดมากเลยนะครับ และเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นที่โดนใจมากกว่านี้ส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกกันได้เลยทาง สี่เจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด และ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ยู แชนแนล ด้วยนะครับ และช่วงนิสิตเมาท์นี้นะครับ ต้องขอบคุณด้วยครับ กับโปรใหม่ Happy Super Save ครับ จาก Happy ใหม่บน ดี แท็ก ไทยเน็ต เดี๋ยวพักความสนุกกันสักครู่นะครับ แล้วกลับมาสนุกกันต่อกับโกไกด์ในช่วงหน้าครับ สนับสนุนโดยโปรใหม่ Happy Super Save สนุกไม่อั้นทั้งเน็ตโทร Wi-Fi เดือนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจาก Happy